ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นตอนที่ 3 นะครับของซีรีส์ศาสนาคริสต์นะครับจากลัทธิเล็กๆเนี่ยกลายมาเป็นศาสนาที่ยิ่งใหญ่ได้ยังไง ใน 2 ตอนแรกนะครับเนื้อหาเนี่ยจะค่อนข้างเป็นการปูพื้นนะครับเพื่อให้เห็นว่าดินแดนและศาสนาก่อนที่ศาสนาคริสต์จะเกิดขึ้นเนี่ยมันมีลักษณะหรือว่ามีหน้าตาประมาณไหนสำหรับใน episode นี้นะครับเราจะเริ่มต้นเข้าเรื่องกันแล้วนะครับคือจะเข้าเรื่องของการเกิดศาสนาคริสต์กันนะครับหัวข้อที่เราจะคุยกันใน episode นี้นะครับจะโฟกัสไปที่ตัว คัมภีร์นะครับที่มีชื่อว่า New Testament นะครับหรือที่มีชื่อภาษาไทยว่าเป็นพันธสัญญาใหม่ ทีนี้ผมอยากจะขอเริ่มเรื่องด้วยคำถามนะครับว่าสมมติถ้าเราถามคนทั่วไปว่าศาสนาคริสต์เนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์นะครับจะนึกถึงว่าศาสนาคริสต์เนี่ยเกิดขึ้นเพราะพระเยซูคริสต์แต่จริงๆแล้วนะครับการเกิดขึ้นของศาสนาคริสต์เนี่ยมันมีองค์ประกอบมากกว่านั้นนะครับ อย่างเช่นผู้ที่ถือว่าเป็นผู้ก่อตั้งศาสนาคริสต์เนี่ยก็อย่างน้อยก็มี2คนนะครับหรือถ้าจะใช้ภาษาแบบยุคเราเนี่ยก็จะบอกว่าศาสนาคริสต์เนี่ยก็มี co-founder 2คนด้วยกันคนแรกก็คือแน่นอนพระเยซูนะครับพระเยซูคริสต์คนที่2ก็คือ St. Paul นะครับหรือว่าชื่อหนึ่งที่รู้จักกันก็คือชื่อนักบุญเปาโลทีนี้คำถามที่น่าสนใจก็คือ St. Paul คนนี้นะครับเกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์ยังไงนะครับ คำตอบเนี่ยอาจจะสรุปง่ายๆนะครับเป็น2ข้อใหญ่ด้วยกันข้อแรกก็คือ St. Paul นะครับถือว่าเป็นคนที่วางรากฐานของสถาบันนะครับที่ต่อมาเป็นสถาบันศาสนาคริสต์นะครับหรือว่าที่เรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า Church นะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเราจะไม่ได้คุยใน episode นี้นะครับเราจะคุยกันในตอนที่5นะครับตอนที่เราพูดถึง St. Paul นะครับข้อ2นะครับก็คือเพราะว่า St. Paul เนี่ยนะครับทำให้ศาสนาคริสต์เนี่ยไม่ได้มีแค่เป็นแค่คำสอนของพระเยซูคริสต์นะครับแต่ว่าทำให้ตัวพระเยซูคริสต์เองเนี่ยคือตัวพระองค์เองเลยเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นหัวใจสำคัญของศาสนาคริสต์ด้วยคือการที่พระเยซูเนี่ยลงมาไถ่บาปให้กับมนุษยชาติเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของศาสนา แล้วก็เกือบครึ่งหนึ่งนะครับของคัมภีร์ไบเบิลนะครับส่วนที่เป็น New Testament เนี่ยก็มาจากจดหมายนะครับที่ St. Paul เนี่ยเป็นคนเขียนอธิบายเกี่ยวกับสิ่งต่างๆนะครับเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ไม่ว่าจะเรื่องของความเชื่อที่ถูกต้องนะครับคำสอนต่างๆทำให้ St. Paul เนี่ยเป็นเหมือนกับคนที่มีบทบาทนะครับมีส่วนสำคัญในการเขียนคัมภีร์ New Testament ขึ้นมา สำหรับใน episode นี้เราจะโฟกัสกันที่ New Testament กันก่อนนะครับเราจะไปดูว่าที่มาของสิ่งที่เรียกว่า New Testament เนี่ยเป็นมายังไงนะครับแล้วใน episode หน้าเนี่ยเราก็จะไปคุยเรื่องของพระเยซูคริสต์กันนะครับส่วนสำหรับเหตุผลที่ผมอยากจะเริ่มด้วยการเล่า New Testament ก่อนนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเรารู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์เนี่ยเกือบทั้งหมดมาจากคัมภีร์ New Testament หลักฐานหรือว่าบันทึกอื่นๆนะครับเกี่ยวกับพระองค์ที่มาจากนอกคัมภีร์เนี่ยมีน้อยมากๆนะครับจนอาจจะเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีเลยผมก็เลยอยากอธิบายให้ฟังก่อนนะครับว่า New Testament เนี่ยมันมีที่มาเป็นยังไงนะครับแล้วเหตุผลที่ทำไมเรารู้เรื่องราวจากพระองค์มาจากทางเฉพาะแค่ New Testament เนี่ยมันถึงได้มีปัญหานิดหน่อยนะครับเพราะมันทำให้การศึกษาประวัติศาสตร์เกี่ยวกับพระองค์เนี่ยในส่วนในแง่ของการเป็นประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยมันมีความยากนิดนึงคืออย่างนี้ครับโดยทั่วไปนะครับนักประวัติศาสตร์เนี่ยเวลาที่ศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยเขาก็จะพยายามหาข้อมูลนะครับหรือหลักฐานเนี่ยจากหลายๆด้านด้วยกันเนี่ยเพื่อจะมาวิเคราะห์นะครับ ทีนี้หลักฐานเนี่ยที่มาจากหลายด้านมันก็มีจากหลายมุมถูกไหมครับมันก็จะมีมุมมองหรือว่ามีวิธีการคิดความเชื่อของแต่ละฝั่งเนี่ยที่มาติดคู่ควบคู่มาด้วย ทีนี้นักประวัติศาสตร์โดยทั่วไปเนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะเชื่อทุกอย่างที่พบนะครับไม่ใช่ว่าเจอหลักฐานอะไรแล้วก็จะเชื่อไปตามนั้นหรือว่าอ่านเจอบทความอะไรก็จะเชื่อสิ่งที่เขียนในทันทีแต่จะต้องมีการนำหลักฐานที่พบทั้งหลายเนี่ยมาวิเคราะห์นะครับว่าหลักฐานที่ได้มาเนี่ยมาจากที่ไหนนะครับใครเป็นคนเขียนหรือว่าเป็นคนบันทึกเรื่องราวเหล่านี้ไว้ตัวอย่างนะครับถ้าเป็นเรื่องของสงครามนะครับนักประวัติศาสตร์ก็จะดูว่าเรื่องราวที่บันทึกไว้นะครับมาจากฝั่งไหนนะครับซึ่งเรื่องราวเราก็รู้ว่าใครเป็นคนเขียนก็มีแนวโน้มที่จะเขียนเข้าข้างตัวเองถูกไหมครับหรือว่ามีการเขียนที่ลักษณะของเป็นการโฆษณาชวนเชื่อ ถึงแม้จะไม่ตั้งใจเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของอคตินะครับมี bias เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ทีนี้นักประวัติศาสตร์จึงพยายามที่จะหาหลักฐานเนี่ยจากทั้งสองฝ่ายหรือถ้าดีกว่านั้นก็คือหาหลักฐานจากฝ่ายที่ไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรงและนำข้อมูลทั้งหลายเหล่านี้นะครับมาวิเคราะห์ร่วมกันและถ้าสามารถหาข้อมูลแบบนี้ได้นะครับคือหาข้อมูลที่มีมาจากหลายๆฝั่งนะครับก็จะถือว่าเป็นหลักฐานที่มีน้ำหนักเนี่ยมากที่สุดแต่ถ้าข้อมูลที่ได้มานะครับมาจากแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับก็แน่นอนว่าก็จะถือว่าน้ำหนักของหลักฐานเนี่ยมันก็จะอ่อนลงซึ่งก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่เชื่อหรือจะบอกว่าหลักฐานที่ได้นั้นผิดนะครับหรือไม่ถูกต้องนะครับเพียงแต่ว่าแค่นักประวัติศาสตร์เหมือนกับต้องหมายเหตุหรือว่าเหมือนระลึกไว้ในใจนะครับว่าน้ำหนักของหลักฐานเนี่ยมันจะอ่อนเพราะว่า มันต้องระวังในการที่จะนำไปเป็นข้อสรุปเท่านั้นเอง ทีนี้นะครับจะเห็นว่าประโยคที่นิยมพูดกันนะครับว่าประวัติศาสตร์เนี่ยเขียนโดยผู้ชนะเนี่ยจึงใช้ไม่ค่อยได้กับนักวิชาการประวัติศาสตร์ในยุคปัจจุบันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือนักวิชาการนะครับหรือนักประวัติศาสตร์เนี่ยเพราะว่าถึงจะรู้ว่าผู้ชนะเนี่ยเป็นคนเขียนประวัติศาสตร์แต่ว่านักประวัติศาสตร์ก็ไม่ได้เชื่อตามที่ผู้ชนะเขียนทั้งหมด ที่เล่ามาตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยประเด็นก็คือว่าทุกวันนี้เนี่ยเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์เนี่ยมาจากทางฝั่งเดียวจริงๆนะครับก็คือมาเกือบทั้งหมดเลยเนี่ยมาจากทางคัมภีร์ของศาสนาคริสต์ก็คือข้อมูลมาจาก New Testament ทีนี้เล่ามาถึงตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะสงสัยอยู่ในใจนะครับว่าทำไมเราถึงได้มีเรื่องราวของบุคคลที่ยิ่งใหญ่ระดับนี้เนี่ยน้อยมาก เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเราก็รู้ว่าพระเยซูคริสต์นะครับก็เป็นเหมือนกับบุคคลที่รู้จักกันทั่วโลกนะครับก็น่าจะมีการบันทึกไว้หรือเขียนถึงไว้จากคนร่วมสมัยเนี่ยมากมายไม่ว่าจะเป็นจากทางฝ่ายอาณาจักรโรมันนะครับหรือว่าทางฝ่ายของศาสนายิวที่เกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์ในช่วงเริ่มแรกแต่ในความเป็นจริงนะครับช่วงที่พระองค์ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยพระองค์เนี่ยแทบจะไม่เป็นที่รู้จักของคนร่วมสมัยเลยนะครับบันทึกต่างๆ ที่เกี่ยวกับพระองค์เนี่ยจึงมีน้อยมากไม่ว่าจะเป็นบันทึกจากทางของโรมันนะครับก็เขียนถึงพระเยซูไว้น้อยมากๆนะครับอาจจะมีเรียกว่ามีแค่ประโยคเดียวนะครับเป็นการอ้างถึงคนที่ติดตามคริสตอสนะครับหรือว่าพระเยซูคริสต์หรือเมื่อนักประวัติศาสตร์นะครับพยายามจะไปหาบันทึกเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์จากทางฝั่งของชาวยิวนะครับโดยเฉพาะชาวยิวที่ ถือว่าเป็นศัตรูนะครับเป็นกลุ่มที่ต่อต้านพระเยซูเนี่ยก็แทบจะไม่มีบันทึกเอาไว้เหมือนกัน ที่พอจะมีเขียนถึงก็เขียนถึงไว้สั้นๆนะครับว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นครูสอนศาสนาชาวยิวนะครับที่มีความเห็นแปลกแยกหรือว่าความเห็นต่างเนี่ยไปจาก ชาวยิวจำนวนมากก็เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เรื่องราวของพระเยซูที่เรามีปัจจุบันทั้งหมดเนี่ยก็เลยมาจากทางฝั่งเดียวนะครับแล้วเป็นเรื่องราวที่แรกๆเนี่ยเป็นลักษณะการเล่าปากต่อปากมาเรื่อยๆนะครับเป็นเวลาหลายสิบปี กว่าที่จะเริ่มถูกบันทึกลงเป็นลายลักษณ์อักษร และช่วงที่เขียนเกี่ยวกับพระองค์ลงไปแรกๆเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่หลังจากที่พระองค์เนี่ยสิ้นพระชนม์ไปแล้วหลายสิบปีนะครับ ปัญหามันก็คืออย่างที่เราพอจะเดาได้นะครับเมื่อคนเล่าปากต่อปากไปเรื่อยๆเนี่ยเนื้อหามันก็มีแนวโน้มที่จะผิดเพี้ยนไปนะครับอาจจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม แล้วมันก็คือคำอธิบายว่าทำไมในบันทึกต่างๆนะครับตั้งแต่ช่วงยุคแรกๆเนี่ยบันทึกต่างๆที่เขียนถึงพระองค์เนี่ยหลายครั้งมันมีความต่างนะครับมีรายละเอียดที่ต่างกันไป บางครั้งก็อาจจะต่างกันส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับ บางครั้งเนี่ยก็ต่างกันมาก หรือบางครั้งเนี่ย เขียนสิ่งที่ขัดแย้งกันเลยก็มี ดังนั้นนะครับเรื่องราวของพระเยซูในแง่ของประวัติศาสตร์จึงมักจะมีคำแยก2คำนะครับที่ใช้กัน ก็คือคำว่า historical Jesus นะครับก็คือการเข้าใจพระเยซูนะครับในรูปแบบของการที่นักประวัติศาสตร์พยายามเข้าใจเรื่องอื่นๆ กับ biblical Jesus ก็คือเรื่องราวของพระเยซูที่มาจากคัมภีร์ไบเบิลนะครับซึ่ง biblical ก็หมายถึงคัมภีร์ไบเบิลนะครับและที่สำคัญก็คือนะครับบันทึกเกี่ยวกับพระเยซูในศาสนาตั้งแต่ยุคแรกๆเนี่ยส่วนใหญ่เป้าหมายหลักของการเขียนเนี่ยไม่ได้ทำไปเพื่อบันทึกประวัติศาสตร์นะครับก็คือทำไปเพื่อเหมือนกับจุดเป้าหมายหลักคือเรื่องของการสอนศาสนาเรื่องของการเผยแพร่คำสั่งสอนนะครับของพระเยซูพูดง่ายๆคือไม่ได้มีลักษณะโฟกัสไปที่เน้นความถูกต้องทางประวัติศาสตร์นะครับอาจจะไม่ได้มีการไปเช็คข้อมูลนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่าแต่เป็นลักษณะการเขียนสิ่งที่เล่าต่อๆกันมานะครับหรือว่าเป็นการเขียนสิ่งที่เป็นการตีความของคนเขียนนะครับ ทีนี้พอจะเข้าใจแล้วนะครับว่า ทำไมเราถึงต้องคุยเรื่องนี้กัน คราวนี้เราจะมาคุยเรื่องของ New Testament กันนะครับ เราจะมาดูกันว่าคัมภีร์ไบเบิลส่วนที่เรียกว่า New Testament เนี่ยมันมีที่มาจากที่ไหน ปกตินะครับเวลาเราพูดถึงคัมภีร์ไบเบิลนะครับมันจะมีอยู่ 2 ส่วนด้วยกัน คือส่วนที่เรียกว่าเป็น Old Testament นะครับกับส่วนที่เรียกว่าเป็น New Testament Old Testament ก็คือพันธสัญญาเก่านะครับ New Testament ก็คือพันธสัญญาใหม่ Old Testament เนี่ยก็คือเป็นส่วนที่มาจากคัมภีร์เก่านะครับของชาวยิวหลายเล่มด้วยกันนะครับคำว่า Testament นะครับหรือที่แปลเป็นไทยก็คือพันธสัญญาเนี่ยเพราะว่าในแง่ของศาสนาของชาวยิวนะครับจะเหมือนเป็นการทำสัญญานะครับระหว่างพระเจ้ากับชาวยิวนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นชนเชื้อชาตินะครับที่พระเจ้าเลือก แล้วก็ชาวยิวจะต้องทำตามกฎที่พระเจ้าเนี่ยมอบให้ ซึ่งศาสนาจูเดซึมนะครับหรือศาสนายูดาห์ของชาวยิวนะครับจะในเวลานั้นเนี่ยถือว่าเก่ามากนะครับก็คือในวันที่ศาสนาคริสต์เกิดขึ้นเนี่ย ศาสนายูดาห์ตอนนั้นเนี่ยก็มีอายุประมาณสัก 2,000 ปีได้แล้วนะครับ และเรื่องราวใน Old Testament เนี่ยก็จะเป็นเรื่องตั้งแต่สมัยโบราณ คือตั้งแต่เริ่มการสร้างโลกนะครับสร้างจักรวาลแล้วก็เรื่องราวของที่เรามักจะเชื่อว่าหลายคนเคยได้ยินนะครับก็คือเรื่องของโนอาห์กับน้ำท่วมโลกนะครับ เรื่องราวของอับราฮัมนะครับแล้วก็ยุคของเรื่องราวของโมเสสนะครับที่ขึ้นไปบน ยอดเขานะครับชื่อเมาท์ไซนายนะครับ เพื่อไปรับกฎพระเป็นเจ้านะครับบัญญัติ10ประการ แล้วก็เรื่องราวของ Exodus นะครับที่โมเสสเนี่ยพาชาวยิวหนีออกจากอียิปต์นะครับแล้วต้องไปร่อนเร่อยู่ในทะเลทรายนานประมาณ 40 ปีนะครับเชื่อว่าน่าจะพอนึกออกนะครับ สำหรับ New Testament เนี่ยเนื้อหาหลักๆเนี่ยจะเป็นเรื่องราวสมัยของพระเยซูนะครับทีนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า New Testament เนี่ยเขียนขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับหรือถ้าจะให้ถูกต้องมากกว่าก็คือใช้คำว่า New Testament เนี่ยรวบรวมขึ้นมาเป็นเล่มเนี่ยเมื่อไหร่นะครับก็อย่างนี้ครับในช่วงประมาณ 30 ปีแรกนะครับหลังจากที่พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์ไปแล้วเนี่ย ในช่วงเวลานั้นนะครับยังไม่มีการบันทึกหรือเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับพระองค์เนี่ยลงเป็นลายลักษณ์อักษรจริงๆเรื่องราวและคำสอนของพระองค์ส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกเผยแพร่ผ่านการเล่านะครับแบบปากต่อปากไปเรื่อยๆการเผยแพร่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะการชักชวนคนอื่นๆเนี่ย ผ่าน คนรู้จักเนี่ยไปเรื่อยๆแล้วกลุ่มคนแรกๆนะครับที่ติดตามพระเยซูคริสต์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนยากจนนะครับเป็นชนชั้นล่างเป็นผู้หญิงเด็กนะครับแล้วก็ทาสซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนที่ไม่มีการศึกษาอ่านไม่ได้นะครับเขียนไม่ออกเขียนไม่เป็นนะครับ ทำให้ไม่ได้มีเรื่องของการเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรมากนัก ทีนี้ในเวลาต่อมาเนี่ยเหตุผลเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคนที่เคยอยู่ในเหตุการณ์จริงนะครับหรือว่าอยู่ในยุคสมัยหรือเคยพบกับพระเยซูคริสต์จริงๆเนี่ย เริ่มจะเหลือน้อยลงก็คือค่อยๆเสียชีวิตไปเรื่อยๆนะครับอายุมากขึ้นจึงเริ่มมีการคิดที่จะเขียนหรือจดบันทึกคำพูดที่เล่าปากต่อปากเนี่ยเป็นลายลักษณ์อักษรครั้งแรกทีนี้บันทึกเก่าสุดนะครับที่เรารู้เนี่ยน่าจะเริ่มต้นขึ้นประมาณคริสตศักราช66นะครับก็คือคศ66บันทึกที่เขียนไว้จริงๆเนี่ยมันมีเยอะนะครับคือมีการเขียนเนี่ยเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของอาณาจักรโรมันนะครับแต่ละที่เนี่ยก็เหมือนกับริเริ่มเขียนกันขึ้นมาโดยที่ต่างคนต่างเขียนไม่ได้มีการวางแผนหรือว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันทีนี้บันทึกต่างๆที่เขียนเนี่ยก็คงจะมีอยู่เยอะพอสมควรนะครับเนื้อหาอย่างที่บอกก็คือเหมือนกันบ้างต่างกันบ้างนะครับหรือบางครั้งก็ขัดแย้งกันก็มีนะครับซึ่งก็ทั้งหมดก็มาจากที่ว่าไปก็คือเพราะว่ามันเป็นการเล่าจากปากสู่ปากไปเนื้อหาเนื้อความเนี่ยมันก็เลยเปลี่ยนไป ทีนี้จะเห็นว่าตอนนี้มันก็เหมือนกับว่าพอเริ่มมีคนเริ่มเขียนมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแต่ละที่เนี่ยก็เริ่มเขียนแล้วก็มีเนื้อหาที่ต่างกันไปมากนะครับมีทั้งเป็นหนังสือนะครับเป็นบันทึกนะครับหรือเป็นลักษณะของจดหมายเนี่ยก็มีเยอะนะครับจดหมายก็จะเป็นลักษณะของการที่เหมือนกับตอบโต้นะครับหรือว่าเขียนคำสอนนะครับอธิบายคำสอนให้กับ ชุมชนชาวคริสเตียนที่ต่างๆถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นว่าเรื่องราวของพระองค์เนี่ยมันมีความต่างกันเยอะมากจนในที่สุดนะครับหลังจากผ่านไปประมาณสัก300กว่าปีนะครับนับจากพระเยซูสิ้นพระชนม์เนี่ยก็เกิดมีคนที่คิดว่าสมควรได้แล้วนะครับที่จะมีการสังคายนากันสักครั้งนะครับแล้วมันเรื่องหนังสือที่ถือว่าสมควรอ่านหรือว่ามีเนื้อหาที่คนกลุ่มนั้นเนี่ยมองว่าถูกต้องเนี่ยขึ้นมา เรื่องครั้งแรกๆเนี่ยมันก็เริ่มจากประมาณตอนที่คศ325นะครับมันจะมีการประชุมใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับที่มีบิชอปจากทั่วอาณาจักรโรมันเนี่ยมาร่วมประชุมกันมากมาย การประชุมในครั้งนั้นนะครับถึงปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นงานประชุมที่สำคัญมากนะครับ เป็นการประชุมที่จัดขึ้นที่เมืองชื่อว่าไนเซียนะครับทุกวันนี้ก็เลยรู้จักการประชุมครั้งนั้นว่าเป็น Council of Nicaea นะครับเรียกว่าเป็น the first Council of Nicaea หรือการประชุมครั้งแรกที่ไนเซีย การประชุมแบบที่มีการมารวมกันเยอะๆแบบนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยมันมีคำเรียกนะครับผมขอให้คำศัพท์ไว้แล้วกันนะครับเรียกว่าเป็นคำประชุมที่เรียกว่าเป็น ecumenical นะครับ ecumenical นะครับซึ่งความหมายของ ecumenical เนี่ยตามเดิมเนี่ยจะหมายถึงทั้งโลกนะครับก็หมายถึงผู้นำชาวคริสต์เนี่ยทั้งโลกมาประชุมกัน แต่ในตอนที่จัดครั้งแรกเนี่ยแน่นอนก็คือคำว่าทั้งโลกของเขาเนี่ยก็หมายถึง ทั่วโรมันนะครับก็คือ โลกที่เขารู้จักนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยพอศาสนาคริสต์เนี่ยมีการเผยแพร่ไปกว้างไกลมากขึ้นนะครับการประชุมที่เรียกว่า ecumenical ก็เลยจะหมายถึงการประชุมที่ตัวแทนมาจากทั่วโลกจริงๆทีนี้การประชุมครั้งนั้นนะครับที่จัดขึ้นที่เมืองไนเซียเนี่ย ความสำคัญก็คือว่าจักรพรรดิคอนสแตนตินของโรมันเนี่ยเข้ามาร่วมประชุมด้วย ทีนี้ความสำคัญก็คือว่ามันทำให้การประชุมในครั้งนั้นมันมีอำนาจของจักรพรรดิเข้ามาบังคับใช้นะครับก็คือบังคับ ให้การประชุมนั้นเป็นที่ยอมรับมากขึ้นที่สำคัญมันก็คือตรงนี้ครับเพราะว่าอย่างที่บอกในช่วงเวลานั้นเนี่ยช่วง300ปีแรกเนี่ย วิธีคำสอนต่างๆมันมีความหลากหลายมากทีนี้คำถามคือทุกคนเนี่ยก็บอกว่าคำสอนของตัวเองเนี่ยนี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องจริงนี่คือสิ่งที่ถูกต้องคำถามคือใครจะเป็นคนตัดสินว่า อันไหนคือเรื่องจริงเพราะว่ามันผ่านมา300กว่าปีแล้วนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าสุดท้ายเนี่ยคนที่ตัดสินเนี่ยกลายเป็นจักรพรรดินะครับเพราะมีอำนาจของทางโลกเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับทางศาสนา ทำให้การประชุมในครั้งนั้นเนี่ย หมายถึงการสรุปในครั้งนั้นคนที่เข้าประชุมแล้วก็สามารถชนะในการโต้เถียงครั้งนั้นเนี่ยกลายเป็นเหมือนกับกระแสหลักของศาสนาคริสต์ไปแล้วก็เป็นกระแสหลักมาจนถึงทุกวันนี้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับให้เห็นนะครับว่าการที่ อำนาจทางด้านการปกครองมันเข้ามาเกี่ยวข้องกับศาสนาเนี่ยมันมีผลต่อ คำสอนในศาสนาเนี่ยยังไงบ้างทีนี้จริงๆต้องบอกว่าในการประชุมในครั้งนั้นนะครับมันมีการคุยหลายเรื่องก็จริงนะครับแต่มันจะมีเรื่องนึงที่เหมือนกับเป็นความคิดหรือว่าวิธีความเชื่อแบบหนึ่งนะครับที่เรียกว่า Arianism เนี่ยเป็นเหมือนกับ หัวใจหลักนะครับที่ต้องมาพยายามจะมาดีเบตกันความพยายามที่จะปรับความคิดหรือความเชื่อแบบที่เรียกว่า Arianism เนี่ยมันจะเกิดขึ้นหลายครั้งนะครับในประวัติศาสตร์ของยุโรปดังนั้นมันก็จะไปเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ส่วนอื่นของยุโรปที่ไม่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของศาสนาด้วยตรงนี้ก็เลยอยากจะขอขึ้นต้นไว้นิดนึงนะครับเพื่อจะให้เห็นความเชื่อมต่อในวันหลังเวลาเราพูดถึงกัน โดยสรุปย่อๆนะครับ Arianism นี่ก็คือกลุ่มคนนะครับที่เชื่อว่าพระเยซูเนี่ยไม่ใช่พระเจ้านะครับแต่เป็นมนุษย์ ซึ่งมันจะต่างจากกระแสหลักนะครับที่เชื่อใน ที่เรียกว่า Trinity นะครับก็คือเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ พระบุตรพระบิดานะครับแล้วก็ Holy Ghost เนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นพระเจ้าและพระเยซูคริสต์ก็เป็นพระเจ้าด้วยโอเคกลับมาที่ Council of Nicaea นะครับคือหลังจากที่การประชุมที่ Council of Nicaea นะครับที่มีการตกลงกันนะครับว่าแนวคิดไหนเป็นแนวคิดที่ถูกต้องนะครับ ในปีคศ367นะครับหรือประมาณ42ปีถัดมานะครับก็มีการประชุมอีกครั้งที่เมืองอเล็กซานเดรียนะครับตอนนั้นก็มีบิชอปที่ชื่อว่าอาเทเนเชียนะครับที่ให้มีการประชุมแล้วก็เหมือนกับ list รายชื่อหนังสือหรือจดหมาย ที่เรารู้จักกันในชื่อว่า Epistle นะครับซึ่งเลือกหนังสือและจดหมายที่มองว่าเนื้อหาเนี่ยถูกต้อง นี่ตัวอย่างของจดหมายที่ถูกเลือกมานะครับเช่นตัวอย่างของจดหมายที่เขียนถึงชาวโรมนะครับก็ Epistle to Roman นะครับหรือว่า Epistle to Galatians นะครับที่เขียนโดย St. Paul นะครับแล้วก็ที่สำคัญยังไงก็มีจดหมายที่เขียนไปถึงชาวเทสซาโลนิกานะครับเป็น Epistle to Thessalonian นะครับแล้วอีกประมาณ 26 ปีนะครับก็มีการประชุมอีกครั้งนะครับที่เมืองฮิปโปนะครับที่เรียกว่า Council of Hippo หรือว่าเรียกว่า Synod of Hippo นะครับคำว่า Synod ก็จะหมายถึงการสังคายนานะครับที่เกิดขึ้นที่เมืองฮิปโปในปีอย่างที่บอกคือ 393 นะครับจะเห็นว่า list ของรายชื่อหนังสือหรือจดหมายที่ถูกต้องเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับเขียนขึ้นมาครั้งเดียวแล้วเชื่อกันไปเลยนะครับมันจะมีลักษณะของการที่ค่อยๆมีการ list ขึ้นมามีวิวัฒนาการขึ้นมา ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตอนที่เกิดขึ้นที่เมืองฮิปโปเนี่ยน่าจะถือว่าเป็นครั้งที่ เรียกได้ว่าเหมือนกับคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยส่วนที่เรียกว่าเป็น New Testament เนี่ยเกิดขึ้นจริงๆแล้วต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยก็คือเมื่อศาสนาคริสต์มันมีความแตกเป็นนิกายย่อยๆต่างๆนะครับส่วนที่เชื่อว่าเป็นหนังสือที่ถูกต้องเนี่ยในแต่ละนิกายก็มีความต่างกันไปบ้างนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะไม่ลงรายละเอียด ทีนี้ในการพยายามให้มีเหมือนกับเป็นหนังสือเล่มเดียวหรือความเชื่อที่ถูกต้องเนี่ยตัวพระทางจักรพรรดิโรมันเองเนี่ยก็มีประโยชน์นะครับเพราะอย่างที่บอกคอนสแตนตินตอนนั้นเนี่ยเพิ่งผ่านช่วงเวลาที่เรียกว่าเป็นเหมือนกับสงครามกลางเมืองขึ้นมานะครับโรมันมันมีความแตกแยกมีความเชื่อที่หลากหลายอยู่มาก ทีนี้ถ้าศาสนาคริสต์ซึ่งพระองค์เนี่ยพยายามผลักดันให้เป็นเหมือนกับเป็นศาสนาที่คนยอมรับมากขึ้นคนหันมานับถือมากขึ้นเนี่ย มันมีคำสอนที่ต่างกันเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะไปสร้างความแตกแยกนะครับคือจะสร้างความหนึ่งเดียวให้เกิดขึ้นเนี่ยได้ยาก ดังนั้นถ้าเกิดมีการประชุมนะครับแล้วทำให้คำสอนเนี่ยมันมีความเหมือนกับเป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้นมีคำสอนที่ถูกต้องมากขึ้นนะครับคนเนี่ยเชื่อเหมือนกัน ความหนึ่งเดียวของโรมันเนี่ยมันจะเกิดได้ง่ายขึ้นโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งเนี่ยมันก็น่าจะน้อยลงทีนี้เราจะมาดูตัวอย่างของหนังสือสำคัญนะครับที่ถูกคัดเลือกมาบ้างนะครับพอเป็นไอเดียนะครับว่ามันมีหนังสืออะไรบ้างนะครับ หลักๆก็จะมี Gospel นะครับอยู่4เล่มด้วยกันทีนี้คำว่า Gospel เนี่ยคืออะไรนะครับ Gospel ความหมายดั้งเดิมจริงๆมันหมายถึงข่าวดีนะครับเพราะว่าจะหมายถึงว่าการเดินทางไปเผยแพร่ศาสนาในช่วงแรกเนี่ยมันเหมือนจะเป็นการไปเดินทางเพื่อประกาศข่าวดีนะครับข่าวดีก็คือการที่การมาไถ่บาปให้กับมนุษยชาติของพระเยซูคริสต์นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็มีคำศัพท์อื่นที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับที่อยากให้เรียนรู้เอาไว้นะครับก็คือคำว่า epistle ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นะครับที่บอกว่าเป็นจดหมายนะครับ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะของจดหมายที่อธิบายหรือตอบคำถามเกี่ยวกับคำสอนศาสนานะครับคราวนี้เราจะมาดูตัวอย่างกันบ้างนะครับว่าหนังสือที่ถูกคัดเลือกมานะครับที่รีบมารวบรวมมาเป็น New Testament เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีหนังสือที่เรียกว่าเป็น Gospel นะครับในบรรดา Gospel เนี่ยก็จะมีอยู่เขียนอยู่เยอะมากนะครับแต่จะมีอยู่4เล่มที่ถูกคัดเลือกมานะครับ เราเรียก4เล่มที่ถูกต้องนี้นะครับว่า canonical gospel นะครับคำว่า canon เนี่ยมันแปลว่าถูกต้องนะครับหรือว่าแปลว่าเที่ยงแท้ อะไรประมาณนี้นะครับคำนี้เนี่ยมันมีรากศัพท์ที่น่าสนใจนะครับเพราะความหมายมันเนี่ยมันจะหมายถึง อะไรก็ตามที่มันเป็นลักษณะที่เป็นแท่งตรงๆนะครับที่ใช้วัดหรือว่าวัดได้ว่าอันนี้คือสิ่งที่ตรง รากศัพท์เนี่ยมันก็จะเป็นรากศัพท์เดียวกับคำในภาษาอังกฤษที่เรารู้จักคำว่า cane นะครับที่แปลว่าอ้อยก็คือตัวก้านอ้อยนะครับตัวแท่งอ้อย หรือว่า cane ที่แปลว่าไม้เท้า ดังนั้นคำว่า canonical gospel เนี่ยมันก็จะมีความหมายประมาณว่าเป็น gospel ที่ถูกตรงนะครับถูกต้องนะครับเที่ยงแท้เที่ยงตรงอะไรประมาณนี้ ทีนี้ canonical gospel เนี่ยมันก็จะมีอยู่ 4 เล่มด้วยกันนะครับ ก็คือคำ Matthew นะครับ Mark นะครับ Luke แล้วก็ John นะครับ ซึ่งชื่อเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่ชื่อของคนเขียนจริงๆนะครับ คนเขียนไม่ได้ชื่อ Matthew Mark Luke แล้วก็ John นะครับ แต่ก่อนเนี่ยแต่เดิมเนี่ยดั้งเดิมเนี่ยเชื่อกันมาตลอดว่าคนที่เขียนแต่ละเล่มเนี่ยเป็นชื่อนี้จริงๆ ก็คือ Matthew Mark Luke และก็ John แต่ว่านักประวัติศาสตร์ยุคปัจจุบันเนี่ยคิดว่าชื่อเหล่านี้ไม่ใช่ชื่อของคนที่เขียนจริงๆนะครับ ชื่อเหล่านี้เนี่ยถูกตั้งขึ้นภายหลังนะครับ คือประมาณ 100 ปีหลังจากที่หนังสือเหล่านี้ถูกเขียนขึ้น คนที่คัดลอกหนังสือต่อๆกันมาเรื่อยๆเนี่ยก็เริ่มคิดว่าหนังสือพวกนี้น่าจะเขียนโดยคนเหล่านี้นะครับ ก็เลยใส่ชื่อเข้าไปนะครับว่าเป็นแมทธิว มาร์ค ลุคและจอห์นซึ่งคนเหล่านี้จริงๆเนี่ยมีตัวตนจริงๆนะครับ ก็คือแมทธิวเนี่ยก็คือเป็นลูกศิษย์ของพระเยซูคริสต์คนหนึ่งนะครับผู้ลูกศิษย์ที่ติดตามนะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่เก็บภาษีนะครับ ส่วนจอห์นเนี่ยก็จะได้ชื่อว่าเป็นลูกศิษย์คนโปรดนะครับ คนหนึ่งของพระเยซูคริสต์ มาร์กเนี่ยเป็นไม่ใช่ลูกศิษย์ของพระเยซูคริสต์โดยตรงนะครับแต่เป็นเลขาของเซนต์ปีเตอร์นะครับหรือว่านักบุญเปโตรนะครับ ซึ่งเซนต์ปีเตอร์เนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ที่สำคัญมากของพระเยซูนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นพระสันตะปาปาพระองค์แรกนะครับ ส่วนลูกเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมเดินทางของ St. Paul นะครับ ซึ่ง St. Paul ก็คือคนหนึ่งที่เป็นคนสำคัญในการเผยแพร่ศาสนานะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้คุยกันนะครับ ก็คือลูกเนี่ยเป็นคนที่เดินทางไปคู่กันแล้วก็จดบันทึกเรื่องราวต่างๆเอาไว้ ทีนี้บันทึกเหล่านี้นะครับที่เรียกว่า Gospel สี่เล่มเนี่ยเราไม่รู้ว่าจริงๆใครเป็นคนเขียนหนังสือเหล่านี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เชื่อกันว่าคนเขียนเนี่ยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จริง แล้วน่าจะไม่เคยพบพระเยซูด้วยซ้ำนะครับ อันนี้คือหมายถึงว่านักประวัติศาสตร์ปัจจุบันเนี่ยเขาอ่านแล้วเขาพยายามตีความนะครับ แล้วก็สรุป ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูว่า Gospel ทั้ง 4 เล่มเนี่ยมีที่มาแล้วก็สัมพันธ์กันยังไงบ้าง เมื่อนักประวัติศาสตร์นะครับมาวิเคราะห์ในรายละเอียดนะครับเพื่ออ่านเนื้อหาแล้วก็มาวิเคราะห์กันเนี่ยจะมี 3 เล่มด้วยกันนะครับที่มีเนื้อหาเนี่ยค่อนข้างเหมือนกันคำว่าเหมือนเนี่ยหมายถึงเหมือนทั้งลักษณะของการลำดับการเล่าเรื่องนะครับ ภาษาที่ใช้ วิธีการเขียนต่างๆเนี่ย ถึงขนาดที่เชื่อว่า 3 เล่มนี้น่าจะ reference มาจากที่เดียวกัน ก็คือมันมี pattern ที่เหมือนกันมาก 3 เล่มที่ว่าเนี่ยก็คือเล่มที่ชื่อว่า Matthew Mark แล้วก็ Luke นะครับ ส่วนจอห์นเนี่ยก็จะแยกออกไปนะครับ ซึ่งจะมีความต่างจากเล่มอื่น แล้วปัจจุบันเนี่ยเราก็เชื่อกันว่า คือเรารู้กันว่าเล่มที่เก่าที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นเล่มที่ชื่อว่า Mark นะครับ แล้ว Matthew กับ Luke เนี่ยน่าจะเหมือนกับ reference นะครับเอาคัดลอกมาจาก Mark นะครับ ก็ทำให้ Mark เนี่ยเก่าที่สุด แล้วก็ Matthew กับ Luke เนี่ยเหมือนกับลอกมา แต่พอเรามาดูเนื้อหาใน Matthew กับ Luke เนี่ยก็จะพบว่าเนื้อหาบางส่วนเนี่ยมันมีความคล้ายกันก็จริง แต่มันมีส่วนที่ Matthew กับ Luke ไม่เหมือนกัน และมีส่วนที่มีใน Matthew แล้วก็มีใน Luke แต่ไม่มีใน Mark ทำให้เชื่อว่า Matthew กับ Luke เนี่ยยังใช้ reference มาจากเล่มอื่นด้วยที่ไม่ใช่แค่เล่ม Mark เล่มเดียวนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราไม่รู้ว่าหนังสือเล่มนั้นเนี่ยชื่ออะไรนะครับเป็นหนังสือที่หายสาบสูญไปแล้ว แต่ว่านักประวัติศาสตร์นิยมเรียกหนังสือเล่มนั้นเนี่ยว่า Q นะครับซึ่งย่อมาจากคำว่า Quelle นะครับในภาษาเยอรมัน ที่มีความหมายว่า แหล่งที่มานะครับหรือคำว่า source ในภาษาอังกฤษ แล้วคนที่เขียนอย่างที่บอกนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับแต่เชื่อว่าเป็นคนที่มีการศึกษาสูง เพราะดูจากสำนวนที่ใช้นะครับแล้วก็ภาษาที่ใช้ก็คือภาษากรีก ซึ่งเป็นภาษาของคนที่มีการศึกษาสูงนะครับภาษาของนักปราชญ์ ซึ่งจะต่างไปจากภาษาที่พระเยซูใช้นะครับก็คือภาษาอาราเมอิก ซึ่งเป็นภาษาท้องถิ่นนะครับที่พระองค์เนี่ยพูดคุยกับลูกศิษย์นะครับอย่างเช่นปีเตอร์เนี่ยก็เป็นคนหาปลานะครับที่ไม่มีความรู้ไม่ได้มีการศึกษาสูงนะครับอ่านเขียนไม่เป็น นอกเหนือจากหนังสือ4เล่มนี้นะครับ New Testament เนี่ยก็จะมีส่วนที่เรียกว่าเป็นจดหมายด้วยที่เรียกว่าเป็น Epistle นะครับ ซึ่ง Epistle เนี่ยส่วนใหญ่นะครับเกือบทั้งหมดเนี่ยเขียนโดย St. Paul นะครับ ซึ่งมันจะเป็นจดหมายที่เขียนไปถึงชุมชนชาวคริสต์ตามที่ต่างๆนะครับเพื่อที่จะเหมือนกับตอบคำถามหรืออธิบายเกี่ยวกับคำสอน ต่างๆเนี่ย ในศาสนาเนี่ยเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นลักษณะของการสื่อสารถามตอบกันไปเรื่อยๆทำให้มันมีเนื้อหาที่ ตอบคำถามที่คนสงสัยเกี่ยวกับศาสนา นอกเหนือจากนี้ก็มีหนังสือที่เรียกว่าเป็นหนังสือ Book of Acts นะครับซึ่งเขียนถึงกิจกรรมต่างๆที่เหล่าคนที่ไปเผยแพร่ศาสนาเนี่ยที่เรียกว่า Apostle เนี่ยทำกันนะครับก็คือเป็นกิจกรรมที่ ท่านเหล่านี้ทำกัน ซึ่งเนื้อหาจำนวนมากเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวข้อง เป็นเล่าเกี่ยวกับเรื่องของอภินิหารของเหล่า Apostle ต่างๆนะครับ อีกเล่มนะครับที่สำคัญก็คือเป็นหนังสือที่มีชื่อว่า Book of Revelation นะครับซึ่งเป็นหนังสือที่สำคัญเพราะว่าเป็นหนังสือที่มีอิทธิพลกับนิยายและก็ศิลปะ หรือว่าซีรีส์หรือว่าภาพยนตร์ของหนังฝรั่งเนี่ยมาตลอดนะครับในช่วง 2,000 กว่าปีที่ผ่านมา เพราะเป็นหนังสือที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องของวันสิ้นโลกนะครับหรือว่าวันพิพากษาที่จะมี Four Horsemen of Apocalypse เนี่ยก็คือคนที่ขี่ม้านะครับ4คน ที่จะนำหายนะมาสู่มนุษย์นะครับที่เรียกว่าเป็น pestilence นะครับก็คือโรคระบาดหายนะที่ 2 ก็เป็นเรื่องของสงครามนะครับ war นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของ famine ก็คือความอดอยาก แล้วก็ ม้าตัวที่4นะครับอาชาตัวที่ 4 ก็คือ death นะครับหรือความตาย ซึ่งเรื่องราวของการสิ้นโลกนะครับวันตัดสินต่างๆเนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจให้นิยายนะครับซีรีส์หนังต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวันสิ้นโลกทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซอมบี้นะครับโรคระบาดอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของ Apocalypse นะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของคัมภีร์ไบเบิลนะครับส่วนที่เราเรียกว่า New Testament นะครับ ก็คิดว่าเนื้อหาเนี่ยก็คร่าวๆนะครับพอที่จะทำให้ผมเชื่อว่าใครก็ตามที่ไม่รู้จักเกี่ยวกับ New Testament มาก่อนนะครับน่าจะพอเห็นภาพและเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับแล้วเราก็มาคุยกันต่อในตอนหน้านะครับซึ่งเป็นตอนที่4นะครับเราจะคุยถึงพระเยซูกันนะครับจะเป็นความรู้จักพระองค์แบบสั้นๆย่อๆนะครับว่าพระองค์พระเยซูคริสต์ในเชิงประวัติศาสตร์เนี่ยมีเรื่องราวเป็นมายังไงแล้วเรามาเจอกันใหม่ใน episode หน้านะครับสวัสดีครับ